ใช่ไหม ให้ดูนะอ่ะอันนี้ที่มาด้วยกัน นะ
มีคลื่น มีคลื่น
เพราะทุกอย่างมีคลื่น
เรียกได้ว่าเป็นกระแสมาแรงมากๆเลยสำหรับท่านพี่อาจารย์โดมและน้องหญิง ผู้อ้างเป็นเทพคลื่นพลังบุญ 5 พระพุทธเจ้า รักษาผู้ป่วยณแดนธรรมสุขาวดี บ้านโนนตาแสงจังหวัดอุดรธานี ซึ่งทั้งคู่รวมถึงคนที่อ้างตนว่าเป็นเทพเช่นกัน ก็ได้มาออกรายการโหนกระแสแสดงพลังคลื่น จนกลายเป็นกระแสไวรัลไปทั่วโซเชียล หลายคนมองว่าเห็นคู่นี้แล้วดูมีความสุข ดูไม่ได้มีพิษมีภัยอะไร ดูปลงกับชีวิต ดูไม่ได้มาแสวงหาผลประโยชน์เหมือนที่ผ่านมา ซึ่งผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าแดนธรรมสุขาวดี ก็ได้เผยคลิปของท่านพี่และน้องหญิง เผยมุมมองชีวิต วิธีคิดต่างๆ อย่างคลิปนี้จะเห็นได้ว่าน้องหญิงพออายุมากขึ้น ก็ไม่อยากมีผมหงอกเหมือนกัน แต่ท่านพี่ก็ได้สอนว่าสังขารไม่เที่ยง เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ทำให้ฉุกคิดได้เลยว่านี่คือชีวิตจริง
สีเหลืองสีเขียว
สีน้ำเงินล่ะ
น้ำเงิน ไม่ใส่
สีเขียว
เขียว
เขียวอีกแล้วเหรอ
เขียวเลย
มันมีตัวเดียวไงไม่ได้ซักเลยเนี่ย องค์พ่อพระเจ้าค่ะให้ลูกใส่สีเขียวเหรอพระเจ้าค่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย เขียวอีกแล้วเหรอ สีเขียวอีกแล้วเหรอ โอ้ย
ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความสนุก ใครมีความสุขในการใช้ชีวิตแบบไหน ถ้าไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร เราก็ควรที่จะเคารพการตัดสินใจของเขา ไม่เข้าไปด่าทอ ไม่เข้าไปด้อยค่า เพราะความสุขของแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน
ครับพี่ น้องหญิงเต้นสวยไหม
ใช่ไหม